หวัดดีครับ หวัดดีทุกท่านครับ หวัดดีกันวันเสาร์ที่ 27 ครับ มกราคม 2567 ครับ ครับ มื้อนี้ครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ กะสิพาทุกท่านมาลงหนองจับปลาการกุศลนะครับ อยู่ที่หนองบ้านลืมบองนะครับ มื้อนี้กะบัตรราคา 60 บาทครับ ทุกที่นั่ง 60 บาทครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ ไปครับ
เอาจัดกินได้
โอ้ ปลามันอยู่ฟากพุ้นเว้ย
อุ้ย คือเลิกแท้ คือหนาวแท้
โอ้ ขาวจากผากเลย เอ้า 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 โอ้ เอา ทางนี้กะถืกครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาปากปลาเกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวนั้นพอดี เฮาก็ตักกะตีน
โอ้ พุ้นครับ โอ้ เข้าอีกแล้วพุ้น โอ้ มีแต่คอปลาโด กระด้งใหญ่ ถืกดีแท้ กระด้งใหญ่เนี่ย
ไปดำรงชีพเจ้าสองเฒ่าพ่อแม่นาง มื้อนี้น่ะเป็นวันแรงงาน คนงานทุกๆ โรงงานก็คงสิเสร็จ มื้อนี้น่ะสุนีคิดว่าสิไปชวนเอาหมู่พวกไปเที่ยวงานนำกันนะ
โอ้ โอ้ พุ้นถืกแล้วครับ อ้าว ไปจ้อยทางนี้
เตรียมตัวแล้วเนี่ยนะ
โอ้ โอ้ พุ้น พุ้น อื้อหือ ถืกดีขนาดครับ ฟังพุ้นครับ ออกเร็วปานนั้นบ่ ปลาค่อปลาโดหลายขนาดครับพี่น้อง ปู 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 ดังใหญ่ครับ เข้าอีกแล้ว โอ้ย <laughs> โดดออกจ้อย ปลาน้อยก็มีอยู่ครับ เอา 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 โอ้ มีแต่ปลาโดขนาดเลยวะ ปลาโดล้วนๆ
เออ ปลาโดหลายวะ
เว้าเพราะว่าขาดโลด
โอ้ มันเดี๋ยวไป
โอ้ย สองคืนนี่เฮ้ย
นั่นเอานะ ปุ๊บ เอาเลย โอ้ย บ่ถึงมาได้เว้ย
โอ้ เพิ่นรัก
โอ้ พุ้น กระด้งใหญ่แหม สองโตเรา
เดิน ซุ่มเสี ใส่เก่า คือได้ทั้งนี้ก็ได้ สอง
ถืกคู่บาทเว้ย กระด้งใหญ่ไหม โอ้ โอ้ หุ่นเคิกอีก โอ้ย สองด่าง อยู่เสยปะโด โอ้ กระด้งแล้วก็มั่นใจขนาดวะ ถืกแดนครับพี่น้อง กระด้งใหญ่ กระด้งใหญ่ แน่ ถูกคู่บาทเว้ย เฮ้ย ถืกคู่บาทครับ กระด้งใหญ่ครับ
มันบ่อนข้างหลัง เพิ่นบ่ทันได้ว่างมาทางพี้เด้อป้า
เข้าอีกแล้วกระด้งด่างนั่นผู้ โอ้
ส่วนกิจสาขานำหาเงินค่าบ้านเช่า ทั้งเมียน้อยเมียหลวงพากันอุกอั่งเอาดอกแลงเช้า
โอ้ โอ้ โอ้ย ขาดออกจ้อย เข้าอีกแล้วหั่น อยู่บ่ โอ้ย
หมอขวัญใจแดนอีสาน ลาวนั้นเป็นคนโฆษณารถเปล่าโอยคน อยู่ประตูจับไมค์เว้าโฆษณาประกาศข่าว พวกคนหนุ่มคนสาวพากันมาอั่งแน่นเตรียมเข้าผ่านประตู จากกัน อ้ายขอถ่ายรูปไว้เป็นอนุสรณ์จักท่าสองท่านี้ได้หล่ะเด้อ
ถ่ายหลายๆ คนเนาะ
เออ เพิ่นว่าแล้วตีดังเอาเขานำ
เข้าอีกแล้วครับ ปู๊ ดังไง โอ้ พุ้น โอ้ สองพุ้น โอ้ อยู่เสย เข้าสองโตครับ ด่างเดียวเข้าสองโต
อ้าว ยิ้มแน่ล่ะ ยิ้มแน่
เออ เข้าดีเว้ยของยายนี่ พุ้นน่ะ บาทสามพุ้นน่ะ โอ้ อันนี้ก็ได้
ละคันสิเว้าตามใจกะย้านผิดใจเจ้า มาลีย้านน้องว่า ในหัวใจคันบ่ไขวาจา ย้านสินอนบ่กิน ย้านสิกินบ่ได้ เมือนอนก้มบาดหานอน เรามาลีเอ้ย เสียงสีออด เสียงสีอ้อน เจ้าเอาแต่หันหลัง หรือหากฟังเพชรสีดา ว่าบ่สมบ่นอน้อง มาลีเอ้ย หันมาเว้ามาคุยกับอ้ายจักหน่อยเป็นหยัง คือหันหลังหันข้างอ้ายคือปิ้งปลาแท้น้อง
สาวมาลีหันหลังให้ ภายในห้องหัวใจมา
เป็นจั่งใด มื้ออื่นอ้ายสีดาก็สิมาหา หาเพิ่นมาแล้วบอกเพิ่นแหน่เด้อว่าแม่เฮาป่วย เฮาเมือบ้าน บอกเพิ่นถ่าเฮาแหน่เด้อเฮ้ย เออ เดี๋ยวเฮาสิบอกให้ดอก
เออ อันนี้สุนีเอ๋ย เอากระเป๋าเฮาก็เอาไปหน่อย หวังไปไว้หลาย เป็นห่วงแม่เหลือหลาย อ้ายสีดามาฮอดแล้ว วานได้เว้าเรื่อง บ่ยากดอก บอกให้ดอก ละแต่จำเป็นอีหลี บ่แม่นหนีดอกนา คำสัญญาเว้าบ่หลาย คิดฮอดเพิ่นหลายๆ คันแม่อ้ายไปแล้ว เฮาสิฟ้าวดอกสาวไปโลด
โอ้ มันหมาน <laughs> หมานกว่าหมู่
เฮ้ย ว่าได้คำนะป้าเว้า ไอ้คู่คนหั่นล่ะ
ปลาโดครับพี่น้อง ปลาโด ปลาโด ปลาขอ ปลาโด โอ้ อันนี้ก็ได้ หมานเว้ย โอ้ หมานเว้ย <laughs> ผู้สิหมานจั่งซั่นแล้ว คาบทางนอกพุ้นก็ได้ ปลาสูด ปลาสูด
บ่นะ
คนละโต ไปหยังเร็วปานนั้น
เอา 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 มาเอาเจ้าของหั้น มาเอา มาเอานี่ วานลงเลย
นี่มาคือเก่า มันต้องมีอย่างกลางก็บ่อนอยู่หม่องเดียว มันมีคนตั้งสะดุ้ง
เอ้ย ข้อยสิบ่ได้ปลา มันซัว
งามอยู่ตัว
ว่อนอยู่ปลาย
พุ้นน่ะ มึงปลามันบ่อน
แหไปใส่ล่ะ
ผู้ใดแหก็อยู่ทางหลังพุ้น <laughs> นี่มันยืนจอบนี่ครับ นี่ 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 มันมีหม่องอันนั้นอยู่นี่ พอดีนี่ ปลาดุกจักตัว ปลาดุกสามตัว ปลาสูดใหญ่ตัวหนึ่งบะ
สี่ตัว ปลาดุกสี่ตัว
ตัวงามดีอยู่เลยเนาะ แม่ได้สี่ห้าตัวเลยปลาดุก
เฮ้ย เชียว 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 เออ เข้าไป เข้าไป เข้าไป
ได้แต่ปลาน้อย
ไปถ่ายของยายตุ้ย
ครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอฝาก FC นะครับ FC ทุกท่านครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใต้คลิปครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามใต้คลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ใต้คลิปนะครับ